นี่ครับทุกท่าน เต็มอย่างที่ผมบอกเลยอ่อนหน่อยนึงนะครับแต่ถ้าเกิดมันเต็มชายเนี่ยข้างข้างกลางเนี่ยมันมันจะถอดดำนะครับผมวันนี้มาเจอมิมฟุกเลยนะครับผมพอดีจะมาดูงานบุญบั้งไฟเขา นะครับ ก็ขี่ ขากลับขี่มานะครับผม หาดูมิมข้างทาง เจอเลยครับ หลังใหญ่นะนะครับผม การสังเกตมีน้องๆถามผมเนาะว่าไอ้มิมเราจะดูยังไงนะครับอย่างเงี้ยมีน้ำแล้วน้องๆดูสันบนกิ่งนะครับมันอูมขึ้นมาแต่จะฝ่อหรือว่าจะมีน้ำเยอะน้ำน้อยอันนี้อีกประเด็นหนึ่ง บางทีอูมแต่ฝ่อเพราะมันเคยผ่านการมีน้ำมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ทรงเนี้ยตีได้นะครับ ไปลุ้นกัน น้องๆเนี่ยตอนนี้ผมยืนยืนเหนือลมนะครับ จุดไปเลย อันนี้ใช้ใบตองกล้วยนะครับผม เดี๋ยวควันเนี่ยมันมันจะไปหาหารังมิมนู่นนะครับ โอ้โหหนามครับผม อยู่กับพุ่มอะไรเนี่ย ลองสังเกตนะครับผมว่า พอเวลาโดนควันไปแล้วนะครับ มิมมันจะเปิดเปิดหมดเลยนะครับผมแล้วก็จะหดนะครับผม แล้วก็จะดิ้นนะครับ หลังนี้ขอครับผม พุทธาต้องเจอแบบนี้ครับท่านผู้ชม อืม อืม นี่ครับทุกท่าน เต็มอย่างที่ผมบอกเลยอ่อนหน่อยนึงนะครับแต่ถ้าเกิดมันเต็มชายเนี่ยข้างข้างกลางเนี่ยมันมันจะถอดดำนะครับผม ถือว่าเต็มแบบนี้นะครับทั้งผึ้งทั้งมิ้มเลยแบบนี้นะครับผมถ้าตรงนี้เต็มนะครับ มีเกสรนะครับ มิ้มป่ามันจะดีกว่าไอ้ มิ้มที่ผมตีไปวันนั้นนะครับซึ่งมันอยู่ในในเขต ในป่าละเมาะนะครับแล้วก็มีชุมชนเยอะเนาะมันก็ บางทีเนี่ยมันไปกินน้ำหวานอะไรที่เขาทิ้งนะครับผม ก็สังเกตไม่ยากนะครับ เรื่องน้ำ น้ำมิ้มนะครับ ผมที่มันอยู่ตามชุมชนอะไรเงี้ย แต่เนี้ยจะเหลืองอร่ามนะครับ แต่หลังที่ผมออกไปคลิปไปเมื่อไวๆเนี้ยไปนะมันอยู่ในชุมชนนะครับ มันมันเลยเป็นสีอย่างนั้นนะครับ ผมไม่ได้ว่าเป็นของแปลกไม่ต้องสาธุ แล้วก็มีหลายคอมเมนต์บอกว่าหาอย่างยากราคาอย่างแพงนะครับ ถ้าท่านอยากได้ผมจะลุยหาให้ได้แบบนั้นนะครับ คือไปหาไม่ไม่ไม่ยากเลยนะครับ ผมไอ้เรื่องน้ำน้ำ <laughs> มิมสีเขียวอะไรเงี้ยสีรุ้งอะไรเนี่ยนะครับ ผมมันไม่ได้ยากนะครับ มันไปตอมน้ำหวานที่เขาเททิ้งนะครับ ผม ที่เขาสาดทิ้งเขาล้างทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีเยอะแยะนะครับผมผมก็เคยเจอมานะครับ แบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไป ตกใจนะครับ ถ้าเห็นอย่างนั้นนะครับผม มันเป็นเรื่องปกติของธรรมชาติ เพราะว่าของพวกนี้ถ้ามันเจอน้ำหวานนะครับ ตรงไหนถ้ามันไม่มีดอกไม้นะอ่ามันก็จะไปไปเล่นนะครับผม ก็มีหลายๆคอมเมนต์นะครับผมที่ยังเข้าใจผิดว่าเฮ้ยมันหายากนะมันอย่างงู้นอย่างนี้อะไรนะครับผม นำเสนอออกมานะครับผมวันนั้นผมก็ไปไปตีจริงๆนะครับ มันอยู่นะตามชุมชนนะครับ ก็คลิปทุกคลิปนะครับผมทำออกมา ด้วยความเป็นจริงนะครับผมที่มันเกิดขึ้นได้นะครับ และความเป็นได้สูงนะครับผม เพราะเราเห็นมาเยอะแยะมากมายนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมดูอีกนะครับผมไปเจออีกรังหนึ่งมีม ก็บอกรังเท่ากันนะครับ ไม่สูงเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกัน ไป